สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักนะคะ เจอกับครูใยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆอยู่ที่บ้าน ฝากทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ และอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ฝากด้วยเวลาจะออกข้างนอกต้องใส่แมสด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆ และที่สำคัญอย่าเอามือไปขยี้ตานะคะ อย่าจมูกหรือว่าหยิบสิ่งของเข้าปากนะคะ ฝากไว้ด้วย วันนี้นะคะคุณครูใยมีเพลงสนุกๆมาฝาก เอาไว้ให้เด็กๆฝึกร้องฝึกแดนที่บ้าน แล้วเราจะมาแดนด้วยกันในห้องเรียนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ ไปแดนกันเลยค่ะ
Pinkfong. Pinkfong. Baby monkey bananas, baby monkey bananas, baby monkey bananas, bananas. Mommy monkey bananas, mommy monkey bananas, mommy monkey bananas, bananas.
Daddy monkey bananas, daddy monkey bananas, daddy monkey bananas, bananas.
Grandma monkey bananas, grandma monkey bananas, grandma monkey bananas, bananas.
Grandpa monkey bananas, grandpa monkey bananas, grandpa monkey bananas, bananas.
No more bananas, no more bananas, no more bananas, bananas. Yum, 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 bananas, yum, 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 bananas, yum, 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 bananas, bananas. It's the end, bananas, it's the end.
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ แดนกันบ่อยๆ ร้องเพลงกันบ่อยๆ นะคะ เราจะได้มาแดนด้วยกันในห้องเรียน สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีนะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย ในเพจของโรงเรียนเรานะคะ หรือว่าจะเข้ามารับที่โรงเรียนก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูใยจะฝึกให้เด็กอ่านอักษรภาษาอังกฤษและคำศัพท์นะคะ เด็กๆอ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ I ice cream แบบนี้นะคะ อีกรอบนึงค่ะ I ice cream ต่อไปค่ะ J จา โอ่งนะ อีกรอบค่ะ J จา โอ่ง โอ่งเอาไว้ใส่น้ำนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ K Key ลูกกุญแจ K Key ลูกกุญแจ ต่อไปนะคะ L Lion สิงโต อีกรอบค่ะ L Lion สิงโต ไปนะคะ M Mat เสื่อ M Mat เสื่อ เด็กฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ฝึกทบทวน ฝึกอ่านบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหน้าที่ ยี่สิบสอง เด็กเปิดเลยหน้านี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กกากบาททับอักษรที่เหมือนกับตัวอย่างด้านหน้า เด็กๆมาดูว่าตัวอย่างด้านหน้าคืออยู่ด้านนี้นะคะ ในช่องนี้นะ อ่า ส่วนคุณครูมีตัวเลือกให้สองตัวเลือกนะคะ เดี๋ยวเด็กมาอ่านตามคุณครูก่อนในช่องนี้นะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ I ice cream J jar K key L lion M mat อ่า ทีนี้เด็กมาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย เราจะเริ่มทำตั้งแต่สี่เหลี่ยมแรกอันนี้ตรงนี้เลยนะคะ เด็กหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ อ่า เตรียมพร้อมนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูว่ากากบาทเขากายังไงนะคะ เวลากากบาททับ จิ้มลากเส้นแบบนี้หนึ่งเส้นนะคะ จิ้มฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็ลากลงไปอีกหนึ่งเส้น แบบนี้นะคะ อ่ะ นี่เรามาดูตรงนี้เลย I ice cream นะคะ ตัวไหนคะ I ตัวนี้หรือว่าตัวนี้คะ ที่มันเขียนเหมือนกับตัวอย่างตรงด้านหน้านี้ เด็กสังเกตดูนะคะ ตัวแรกใช่ไหมคะ อ่า ตัวแรกเด็กกากบาททับเลย แบบนี้เลยนะคะลูก อย่างนี้เลยนะคะ กาตามคุณครูไปเลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ J จ้า ตัวไหนคะเด็กๆ ด้านหน้านั่นเอง แบบนี้เลยนะคะ อ่า ต่อไป K key ตัวนี้หรือตัวนี้คะเด็กๆ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ H นั่นเอง ส่วนที่เหมือนคือตัวนี้นะคะ เด็กกาไปเลยค่ะ ต่อไป L Lion ตัวไหนคะ ตัวนี้ E นะคะ ตัวนี้นั่นเองนะคะ เด็กก็กากบาททับแบบนี้ไปเลย ทันไหมคะเด็กๆ อ่า ต่อไปค่ะ สุดท้าย M Mat ตัวไหนคะเด็กๆ ตัวแรกนั่นเอง สังเกตง่ายๆอยู่ใกล้ๆเลยนะคะ แบบนี้เลย ไหนใครเสร็จพร้อมคุณครูบ้างคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ให้เด็กเปิดหน้าต่อไปได้เลยนะคะ หน้าที่ยี่สิบสามนะคะ หน้านี้คุณครูจะให้ระบายสีให้สวยงามนะคะ ตกแต่งยังไงก็ได้ ใช้สีอะไรก็ได้ เด็กจะใช้สีไม้หรือสีเทียน เอาตามที่เด็กๆมีเลยนะคะ อ่าแล้วเรามาระบายนี่ก่อนเลยค่ะ I แบบนี้เลย สีอะไรก็ได้นะเด็กๆ ต่อไปเราระบายไอศกรีมกันค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม ระบายสีให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ Good job ค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีบทเรียนมาฝากเพียงเท่านี้ ฝากเด็กๆทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย